สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวาย ตรีปวาย เฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวาย ตรีปวาย เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสิ่งของเครื่องพิธี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่คณะพราหมณ์ด้วย
แต่นี้ส่งแล้วแต่จะส่งพระเครื่องเครื่องสักการะแต่พระศิวะอะไร
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ พลเอกแป้งมาลากุลณอยุธยา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากภาวะหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบสาม ปี พลเอกแป้งมาลากุลณอยุธยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นบุตรของหม่อมหลวงปีกทิพย์มาลากุล กับนางชนัทมาลากุลณอยุธยา ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสิริรัตน์มาลากุลณอยุธยา มีบุตรสี่คน พลเอกแป้งมาลากุลณอยุธยา จบการศึกษาที่โรงเรียนเตรียมในร้อยรุ่น สิบหก โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น เก้า และได้ไปศึกษาต่อทางด้านการทหารที่ประเทศอังกฤษและออสเตรเลีย ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก รองเสนาธิการทหารบก หัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชานอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น ราชองครักษ์พิเศษ ตุลาการศาลทหารสูงสุด ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาดอยตุง ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์กองทัพบก ประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา